กัด มันกัดยังไงของมันวะ กัดไม่โดน นี่กัดไม่ทัน งง ช่อนเล็กครับสไตล์นี้ เล็กก็เอา ปลาอะไร ใส่สายช็อคดีกว่าไหมเนี่ย ใส่สลิงตั้งหน่อย สลิงให้ตีไกล โอเค ครับไว้เก็บแต้มสองครับ เมื่อกี้น้าเพิ่นมาก็เลยคุยธุระกัน ไล่เก็บปลาช่อน ลึก ทำไมเป็นแบบนี้ เดี๋ยวครับ โอ้ยนี่ปลาข้อน้อยตัวเดียวครับ สบายดีอยู่บ่ครับ สบายดีอยู่บ่ บ่ได้มาเล่นโดน มีเวลาก็เลยมาเล่นทางนี้น้ำเพื่อจะท่วมข้างละสนอก ปลาข้อน้อยตัวเดียวครับ ไล่กัดจับจับอยู่เป็นแต่ว่ารุ่นนี่แหละซับดิโป้ให้ก็นี่อยู่ตัวนี้ดิผมก็เลยเอ้ยเนาะเอาไอ้แหละ
อย่างนั้นมองช่วงนั้นมันขึ้น
ครับเดี๋ยวผมย่างเข้าไป
ใส่สะพานขึ้นยังอ้อม
<laughs> เห็นน้ำมันนี่ครับ ครับกับสองครับผม กันละ นี่ได้ใส่ ปลานุ่มมันมารุ่นนี้นะ ปลานุ่มมันมาเขาเอิ้นรุ่นนี้ ครับ เป็นไดตาลใครเราบ่หูน่ะ <laughs> ผมได้ยินเสียงว้าวว้าวเอิ้นกันแสดงว่า ตายังคือเก่าอยู่วะ ตาสบายดีบ่ครับ <laughs> ครับผม ครับครับ น้ำขึ้นไม่ปลากำลังเห่า ครับ แต้มสอง กล้องผมฝ้าอีกหรือเปล่าเนี่ย อากาศมันเย็นครับ เดี๋ยวเช็ดหน้ากล้องหน่อย ได้ตัวนี้เก็บก่อน เหมือนกล้องจะมัวมัวหรือเปล่า เก็บแต้มสองครับ เหมือนกล้องจะมัวอีกแล้ว อากาศเย็นๆ เหมือนฝนจะตก วันนี้ซัด3ชั้นเลยครับกระสอบ ไซส์กี่ เดี๋ยว ขอเช็ดกล้องแป๊บนึงครับรู้สึกว่ากล้องจะมัว ครับเย็น เช็ดกล้องครับสักหน่อย ต้อง ถอดออกจากหัวก่อน นี่ครับเป็นเนี้ยเห็นไหมเป็นฝ้าๆครับ บายดีป่ะนะ อีก2ตัวละเข้าได้ <laughs> โอ้ยตีมิจะตีปลาข้อแล้วครับ ปลาโดนมีอยู่บ้านแถวเฮานี่
โอ้นะ มีเครื่องปลามีสุปลานะไป
ว่าไปจะได้ก็เอาไปแล้วครับไปก็ได้ เอาไปให้ยายกินอยู่บ้าน เลือกงานมากอะ
งามบ่ ตัวงามบ่
ซ้ำดำผ้า
อืม
เป็นปลาหนุ่มเนาะ
อืม
ครับผม
กำลัง
ปลากำลังเห่า
หาปลาไม้
แต่ว่าประเภทเวลาแลนจัดแลนจัดแลนจัดรุ่นหัวนิ้วโป้นี่แหละ ไกลบ่ถืออยู่น่ะผมยังเงืดอยู่ตามตัวกบยางมันยังจะกัดอยู่ เมื่อคืนฝนตกมาสั่นครับ
บอกดอก
โอ้
โอ้ยมันจะซื้อ
ครับผม เพราะว่าผมเฮ็ดงานผมก็เลยบ่รู้นะอยู่ผมอยู่ข้างในเนาะ ลางเทื่ออยู่นี่มันตกอยู่พุ่นบ่ตกจังซี่นะ ลางเทื่อผมก็ ไปหาตีเอ้ยไปหา เล่นอยู่ทางพุ่นในพานพุ่น อืม ครับผมบ่ได้ใช้เมาครับปีนี้
นั่นเหรอบ้านเลยใคร
ทุกเที่ยวนี่เรือจอดอยู่นี่แล้วสนุก
เดี๋ยวมาอยู่
<laughs> ยังบอกมาสิ
ก็ได้บ้านอยู่ซื่อนี่ได้บ้านอยู่หันเด้
โอ้ยผมรู้ผมจำได้อยู่ตะกี้ผมก็เขาว่างั้นเนาะ ผมแงงมากเนาะตะกี้
เดี๋ยวนี้ว่ามันขี่เหือหลายก็ขี่รถนี่ละ
อืม ครับ
อยู่ช่วงต้นกระโดนนั่นละช่วงต้นกระโดนช่วงอะไรนะ นี่เอามันก็ต้องติดกับ
บ่แม่นครับ <laughs> สายมันเมื่อกี้ผมมัดป่ามันสายมันไอ้นั่นอยู่เนี่ยสายมันฝัง เฮ็ดกบมาก็เลยมาเทศนำเหรอครับนี่เฮ็ดกบใหม่มา
บ่อื่นมองตกเราคนย่างไปได้เบิดเลยแถวนั้นแปลน
ครับผม มาตากแดดให้ยายกิน ให้ตึงไปอีก สองแต้มมาแล้วครับ ผมขี่รถมาว่าจะหาเราซื้อเอ็มร้อยมาฝากอยู่เบียดร้านเปิดห้ามนี่มาแต่เช้าพุ่นบ่
โอ้ยว่าอยากมันหลอด
<laughs> เวลาน้ำท่วมที่เอาควายไปเลี้ยงสิครับนี่
ยางมาบ้านน้ำ
อืม
ตัดยากินเมื่อจังน้อยเกี่ยวหญ้าหนอง
ครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าน้ำมันท่วมมันก็จะมีมันกินบ่มองกินบ่สนอก
หญ้ามันสั่นอยู่มันเกี่ยวบ่ได้หนองอ่ะ
อืมครับผม
หาตัดน้ำมัน ของพระเจ้า